ประเด็นร้อนๆของม่ายสาวพราวเสน่ห์เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกันก่อนดีกว่านะคะ
ครับ
ที่ยังคงมีคนจับตามองในเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจ ว่าจะมีหนุ่มคนไหนเนี่ยมาดามอกหัวใจสาวเจนนี่บ้างไหมอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แต่คงไม่ใช่พี่ซีนะ
ไม่ใช่อาจจะเป็นพี่โจหรือเปล่า
<laughs>
อา
ก็ไม่แน่นะ
<laughs>
งานนี้นะคะนอกจากสาวเจนนี่นะคะจะออกมาตอบคำถามที่พี่ชายคนสนิทนะคะ อย่างกึ้ง เฉลิมชัยนะคะ ควงสาวมิน พีชญาเนี่ยไปทานข้าวแล้วนะคะงานนี้นะคะยังออกตัวด้วยนะคะว่ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มความรักกับใครค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะต้องบอกว่าสวยใสจริงๆนะสำหรับสาวเจนนี่ดูกี่ทีก็ยังสวยนะคะ
อืม
งานนี้นะคะเธอไปร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรุ่นใหม่นะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์แถมยังได้หนุ่มเจสันเพื่อนคนสนิทหนุ่มคนนี้นะคะไปแสดงความยินดีในงานนะคะ
ครับ
และก็เจสันเองเนี่ยยังได้ถ่ายทำละครออนไลน์โปรโมทร่วมกันอีกด้วยนะคะ ก่อนจะตอบคำถามที่พี่ชายคนสนิทอย่างกึ้ง เฉลิมชัยเนี่ยนะคะ ไปทานข้าวกับนักแสดงรุ่นน้องอย่างมิน พีชญาว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่รู้สึกซีเรียสนะคะ เพราะว่ามีสถานะเป็นแค่เพื่อนกับหนุ่มกึ้งเท่านั้นค่ะ
อืม
แล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยมีสิทธิ์จะไปทานข้าวอะไรยังไงกับใครก็ได้นะคะก่อนจะระบายความในใจเมื่อถูกยิงคำถาม
อาครับผม
ถึงข่าวที่เว็บไซต์หนึ่งค่ะ บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมจะจดทะเบียนสมรสรอบ2กับหนุ่มกึ้งไม่เกินปีนี้นะคะ
โอ้
ว่าไม่ทราบเรื่องนี้นะคะและไม่อยากให้พูดถึงความรัก
ครับ
เพราะแผลเก่านั้นเนี่ยยังไม่หายสนิทค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์สาวเจนนี่กันค่ะ
อืม
จริงๆ อย่างที่บอกอะค่ะว่าเวลาเป็นเพื่อนกันเนี่ยคือตัวคุณกึ้งเองก็มีสิทธิ์ที่จะไปทานข้าวกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขามีเล่าให้ฟังไหมคะ
ไม่ค่ะเจนนี่ก็แซวจากภาพอะค่ะ
เขาว่าไงบ้างคะ
<laughs> ก็ยิ้มยิ้ม พี่เอาจริงไหมเรื่องหนูมันแรงจริงอะค่ะพี่เนาะให้เจนนี่มีชีวิตการทำงานที่เป็นแบบเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคะให้เจนนี่ได้สบายได้ทำบุญทำงานอะไรของเจนนี่ก่อนดีกว่า
เรียกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมมีใคร
เรื่องส่วนตัวคือใช่ค่ะเรื่องส่วนตัวคือเอาไว้ให้เจนนี่ได้สบายสบาย relax อีกทีหนึ่งอะค่ะเจนนี่ว่าเจนนี่ยังไม่มีเวลาที่เจนนี่ต้องมานั่งแบบเอ๊ะเจนนี่รักใครหรือว่าเจนนี่จะเป็นข่าวกับใครเจนนี่เลยต้องถามพี่ๆว่ามันคืออะไร ก็คือรู้จักพี่ๆเพราะฉะนั้นงานในวงการมันก็เหมือนกับแบบแซวกันไปแซวกันมาถ้ามันไม่ได้มีอะไรซีเรียสจากปากเจนนี่จริงๆมันก็คือยังไม่มีอะไรจริงๆ
ก็ยืน